เอาเลยครับผมสวัสดียามค่ำคืนทุกคนด้วยครับผมวันนี้ผม Rivth28 นะฮะเราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ RealLife กันนะผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปหาเงินนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าพี่ริวหาเงินยังไงดีผมถึงจะ ได้เงินง่ายได้เงินไวอะไรแบบนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินในเซิร์ฟเวอร์ RealLife กันนะผมนะฮะว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ผมแนะนำบ้างครับผมซึ่งผมก็คงไม่รู้อะไรมากมายหรอกนะฮะซึ่งบางวิธีที่คนเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้รู้อยู่แล้วก็ เงียบๆไว้เนาะ <laughs> ล้อเล่นก็สามารถนำมาแชร์กันได้ผมนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปที่ไหนก่อนดีวะเนี่ย beer field ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ไอ้นี่ครับ beer field ครับผมผู้ชมฮะกด M ขึ้นมาครับผมซึ่งไอ้ฟาร์มเบียร์เนี่ยผมก็ไม่รู้นะฮะว่า มันจะได้เงินเยอะหรือว่าน้อยอะไรยังไงนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปดูว่าผมซึ่งการขายเบียร์หรือว่าขายเหล้าเนี่ยน่าจะได้เงินดีนะฮะโอเคแต่เราก็จะ นั่งรถไปแล้วกันเนาะโอเคซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะขับฮอไปผมซึ่งใน part นี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปหาเงินอย่างเดียวเลยนะฮะนี่ใครอยากรู้วิธีการหาเงินแบบเจ๋งๆก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยไม่รู้ จะเริ่มทำอาชีพไหนก่อนดีนะฮะซึ่ง ผมแนะนำว่าผมสำหรับคนที่จะออกเดินทางไปไกลเช่นผมเนี่ยจะออกเดินทางไปที่ฟาร์มเบียร์ใช่ไหมครับผมนะฮะก็คือคุณต้องมีอาวุธปืนที่ครบมือก่อนนะฮะเช่น ปืนลูกซองปืน bomb ปืน sniper ปืนพกอะไรเงี้ยผมเนี่ยต้องมีให้พร้อมแล้วก็รวมถึงอาวุธต่างๆด้วยนะครับผมนี่ฮะ ถ้าเกิดคุณมีไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะแบบว่าอันตรายนะฮะเนื่องจากคุณออกมาจากเขต safe zone หรืออะไรแบบนี้มันก็จะอันตรายนะฮะ แล้วก็การจะเอาชีวิตรอดกลับไปที่ safe zone ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ หอมาเนี่ย ขึ้นหอแป๊บ มาบินได้แล้วเว้ยเยี่ยม มา come on dude กำลังจะบินนะคุณผู้ชมครับ เอาแล้วจ้าเอาแล้วจ้า โอเคนะฮอนี้ก็บินแบบไม่ยากครับผมนะเป็นฮอที่แบบว่าบินง่ายๆนะฮะเนี่ย สามารถเลื่อนอันนี้ลงได้นะครับ อีกกี่เมตรวะเนี่ย อีก500 600กว่าเมตรอีก500กว่าเมตรนะครับซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะฮะเฮ้ย5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะฮะตอนแรกนี่ถ่ายไปแล้วแต่ว่าแม่ง สึกแบบไม่มีเสียงโคตรเซ็งเลยนะฮะ แล้วเราลืมดูนี้ว่ามีเสียงหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคว่า เดี๋ยว ลงล่างลงล่างลงล่างก่อนนะผมโอเคคุณผู้ชมฮะ ซึ่งการลงเนี่ยก็ ไม่ง่ายเลยนะฮะ อีก200กว่าเมตรไปอีก200กว่าเมตร อีก200กว่าเมตร Mayday Mayday ซึ่ง Mayday เนี่ยคุณผู้ชมห้ามไปพูดบนเครื่องบินเลยนะถ้าเกิดคุณพูดเนี่ยแบบว่าคุณอาจจะโดนฝรั่งกระทืบได้ผมหรือไม่ก็โดนฝรั่งตบปากได้นะฮะ บอกเลยว่า คุณโดนแน่ๆนะฮะเพราะว่า Mayday เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนที่มันไม่ดีให้ผมนะฮะพูดเรื่องเหมือนเป็นลางครับผมไม่ต้องถามถึงรถไฟนะไอ้บ้าโอเค นะครับแล้วมันมาค้างอะไรตอนนี้ ซึ่งณเวลานี้ผมก็ถือว่าง่วงพอสมควรเดี๋ยวมันชักจะเกินไปแล้ว ผมว่ามันเกินไปแล้ว เอา เดี๋ยว ฮอเราตกเหรอ โอ้ยตายแล้วผมไปชนอะไรมาน่ะ เดี๋ยว beer field อยู่ไหนวะเนี่ย beer dealer แล้ว beer field เราอ่ะคุณผู้ชมครับ beer field เราอยู่ไหน แล้วผมบินมาไหนวะเนี่ยผมก็บินมา beer field นะ เดี๋ยวก่อน Beer field เราโอ้ my god เนี่ยเหรอ นี่คือ beer field เหรอครับ ใช่ไหมเอ่ย เนี่ยนะ beer field อันนี้คือ beer field ว่าผมแล้วผมจะเก็บยังไงวะเนี่ย เก็บยังไงวะ <laughs> โอ้ยแล้ว bone meal เราก็ไม่มีด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่งานงอกแล้ว โถ่จะมาเก็บไอ้นี่ทั้งทีเก็บไม่ได้เอานี่ไงได้ อ๋อคือทุบได้เลยครับผมนะฮะ hop corn นี่ปะ อ๋อเราทุบได้เลยคุณผู้ชมฮะเราสามารถทุบได้เลยนะครับผมนี่ สามารถเก็บได้นะฮะ เยี่ยม วิธีการเก็บก็ทุบเลยครับผมไม่ยากครับผมนะฮะทุบไปเรื่อยๆนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเบียร์ไปขายดูครับผมนะฮะ hop cone ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นวัตถุดิบในการทำเป็นเบียร์นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต้องไปทำอะไรก่อนหรือเปล่าหรือว่าต้องมาแปรรูปก่อนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าผมว่ามันทำยังไงกันบ้างโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ beer dealer นะตรงนู้นนะผมอีก 1,678 เมตรซึ่งเดี๋ยวมันจ้าซะเหลือเกินถ้าเกิดตามผมไม่พลาดนี่จะเป็นหลอดซีนอนนะฮะฝึกโอเค part นี้ผมไม่ได้ประทานแน่ๆผมเพราะว่าคนค่อนข้างจะน้อยผมนะฮะตอนแรกเข้ามาเนี่ยคนมีประมาณเกือบ20 คนเลยนะฮะประมาณตอน 2-3 ทุ่มเนี่ยนะฮะคนมันก็ยังเยอะอยู่นะครับซึ่งในช่วงเช้าผมไม่รู้นะว่าคนจะเยอะหรือจะน้อยขนาดไหนผมคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาลองได้นะฮะสำหรับคนที่สนใจครับผมนะฮะ แล้วก็คนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่แล้วอยากดูวิธีการหาเงินก็มาดูคลิปนี้ได้นะจ๊ะซึ่งหลายๆคนก็รู้ดีแล้วผมว่าวิธีการหาเงินในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ ทำยังไงบ้างผมว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงินแบบเจ๋งๆเนาะโอเค ซึ่งวิธีธรรมดาเนี่ยผมจะไม่เก็บไว้เช่นแบบว่า เก็บแอปเปิลอะไรเงี้ย มันเป็นวิธีแบบโคตรธรรมดาใครก็ทำเป็นใช่ปะเพิ่งเล่นเซิร์ฟเวอร์ครั้งแรกยังทำเป็นเลยนะฮะผมเลยไม่เอานะครับผมเลือกที่จะทำแบบว่า อาชีพที่มันแบบเสี่ยงอันตรายนิดๆนะครับผมนะฮะ เสี่ยงการโดนปล้นนิดหน่อยนะฮะประมาณนี้เนาะก็ใครอยากจะเสี่ยงก็มาได้นะครับผมโอเค ซึ่งรู้สึกว่าทำไมเบียร์มันขึ้นไวจังวะ โคตรไวเลยฮะ ไล่เก็บไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นสักทีนะครับผมไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นนะฮะ โคตรเยอะ ไอ้ชะเฮ้ย อะชะเฮ้ยโอเคเรียบร้อย มันโตไวเนาะหรือว่าเรายังทุบไม่หมดวะ เราอาจจะยังทุบไม่หมดก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชมฮะ หรือมันโตจริงวะคุณผู้ชมดูดิ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะผมว่ามันโตแล้วล่ะ หันหลังแป๊บเดียวนี่โตเลยเนี่ยแม่งโตอย่างไว <laughs> ไม่รู้จะโตไวอะไรเบอร์นี้เนี่ยคุณผู้ชม นั่นเพิ่งทุบหมาดๆเลยตรงเนี้ย จำไว้ว่าตรงนี้มันไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมเห็นไหม ขึ้นโคตรไวอะนะฮะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราเอามาแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ beer field กันเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ beer dealing นะฮะ ตรงไหนวะ นี่ beer dealer ไม่ใช่ dealing ครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวเราจะขับรถคันนี้ไปนะฮะเนี่ย ลัมโบกินีนะฮะโอเคขับไปเลยฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ไวมากหรอกแต่ว่า มันน่าจะดีกว่าฮอเมื่อกี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคเจอกันฮะ แล้วใส่ไม่ได้มีแต่ทะเลทรายบ้าไปแล้วซาร่าโอ้โหนี่อย่างกับทะเลทรายซาฮาราโอเคผมเนี่ยก็ เราคันนี้ก็ถือว่าไวใช้ได้เลยผมเนี่ยไม่ช้าจนเกินไปแล้วก็ไม่เร็วเวอร์แบบว่าชนนู่นชนนี่นะฮะก็โอเคอยู่เนาะโอเค beer dealer ของเราอยู่อีกไม่ไกลให้ผมนะฮะอีก800กว่าเมตรเท่านั้นเองครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยฮะก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว roleplay ผมนะหรือว่าเป็นแนว ARMA3 คุณจะเรียกยังไงก็ได้นะฮะ ซึ่งโอเค เราจะไป beer dealer นี่แหละนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าราคาขายเบียร์เนี่ยมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะฮะหมาผมว่าอีก400กว่าเมตรเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล็งสถานที่ต่อไปไว้ครับผมว่าเราจะไปตรงไหนครับ มี cocaine dealer ด้วยฮะเดี๋ยวเราไปดูราคาโคเคนดีกว่าถ้าเกิดราคาโคเคนมันดีเนี่ยเราอาจจะไปปล้นโคเคนก็ได้ผมนะฮะไม่ใช่ปล้นโคเคนเนี่ยผมจะไปฟาร์มโคเคนเพื่อที่จะเก็บโคเคนมานะแล้วก็นำมาขายแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่า part ก่อนๆที่ผมเคยมาหรือเปล่านะสำหรับโคเคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาปรับราคาขึ้นหรือยังนะฮะ ถ้าเกิดปรับขึ้นแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวจะไปปล้นไม่ใช่ไปปล้นดิไปเก็บโอเค นะฮะ เบรกกันเลยครับ ลงครับลงครับเก็บรถฮะ Beer dealer นี่อยู่นี่โอ้โหอีก100กว่าเมตรโถ่เอ้ยในบ้านหลังนี้แน่ๆครับผมเนี่ย เจะวัวหนึ่งตัวหมดเด้ โอ้โหแตกเลยผมโอเคซึ่ง เราก็สามารถนำพวกนี้ไปขายได้หรือเปล่าวะไม่รู้นะฮะ แต่จะพูดทำไมเนี่ยไม่รู้โอเคไอ้บ้า ระเบิด มันคือระเบิดที่แบบว่าพลังทำลายล้างสูงนะฮะคุณผู้ชมนี่ นะซึ่งเรายังไม่ใช้ครับผมโอเค จอแดนเบียร์ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปสกัดเป็นเบียร์ก่อนปะเนี่ยโถ่เอ้ยทำไงดีปะเนี่ย งานงอกแล้วผมต้องนี่เหรอ ลองดูครับ ไม่เห็นได้เลย โอ้ my god ไม่ได้อะทำไงวะ จะบอกนะผมต้องไปเบียร์ process กับมาวะเนี่ย Going God process เดี๋ยวผมคงต้องไปหาเบียร์ process แน่ๆเลยคุณผู้ชม Going God นั่นไงเบียร์ process อีก600กว่าเมตรเองโอ้โหใกล้ๆนี่เองครับผมนะฮะ นึกว่าจะไกลโถ นะโอเคเกือบพลาดไปแล้วผมถือว่าไม่เป็นไรฮะ คนเราต้องมีการเรียนรู้บ้างเนาะโอเคซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเบียร์ process ก่อนนะครับจำไว้ว่าเบียร์เนี่ยเราไม่ได้เอามา dealer เลยนะฮะเราต้องไป process ก่อนผมเนี่ยนำไปแปรรูปอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำมาขายนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าต้องไปหาขวดหรือหาอะไรหรือเปล่านะฮะ เบียร์ process อีก300กว่าเมตรเท่านั้นเองครับ จริงๆก็เกือบ400เมตรแล้วเนาะโอ้โหมันยุ่งยากพอสมควรเลยเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูสถานที่ต่อไปผมว่าเราจะไปที่ไหนนะฮะ หน้าเรามีแล้วเนี่ย Ship Work Label Outpost ซึ่ง Label เนี่ยมันไม่ใช่สถานที่หาเงินนะก็จะเป็นแบบว่า เป็นโซนโจรอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคแล้วก็สามารถไปซื้อปืนเถื่อนหรือว่าปืนต่างๆได้เนาะชุดกรงชุดเกราะใครสนใจอาชีพจาวิทผมไม่เป็นนะจาวิทนะฮะ มา process ที่นี่ผมโอเคลงรถฮะ โรงรถนี่ไว้เก็บรถหรือเปล่าทุยนะลงรถ <laughs> โอ้ my god โอเคผมก็อาจจะไม่ค่อยดูพื้นเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากโคตรง่วงตอนนี้จอนนี่ เนี่ยผมก็สามารถทำอย่างนี้ได้ฮะ อีก3อันแม่ง อันนี้กินได้ปะเนี่ย เก็บไว้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะเผื่อเราแวะไปที่ฟาร์มเบียร์ใหม่อะไรอย่างงี้ แล้วก็ไป beer dealer เลยฮะเยี่ยมโอเคไปแล้วครับผมโอเคซึ่งเมื่อกี้เราก็ลืมดูราคาผมว่าราคามันเท่าไหร่บ้างนะฮะ ไม่น่าพลาดเลยเราโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราคงต้องไปหาเงินแบบว่าเจ๋งๆ Fishing Field เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเขียนว่า rare วะ Fishing Field rare เฉยเลยนะครับโอเคเรามีเงินในตัวปะ มีแบงค์200โอเคได้อยู่ครับผมเดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะฮะโอเคเอาละฮะเอาเบียร์มาขายแล้วครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวจะจอดหน้าร้านมาเอ็ด Hello dudes สวัสดีพวกผมมีของดีมาขายผมนะฮะ ผมมีของดีมาขายคุณสนใจไหมครับคุณโจนาธานนะฮะสนใจปะ ไหนอะไรเอามาขายดูดิก็เบียร์ไงบ้าช่างมันเถอะนะฮะก็โอเค4อันเนี่ยเอ้ยชิบหายผมไปกินอีกโถ่เอ้ยอันหนึ่งได้ตั้ง600เลยเหรอ ชิแล้วเผลอไปกินไปโอ้โหแม่งคุณผู้ชม เชย โคตรพลาด โอ้โหคันนี้ก็ได้เงินเยอะนะฮะ อันนี้ 6,400 ใช่ไหม800 4,800เดี๋ยวโอ้โห โอ้ my god นะครับทั้งหมดก็มีทั้งหมดกี่ใบวะเนี่ย56 6เป็น70 70มีทั้งหมด120ป่ะไม่ใช่ผมมี120ใบโอ้โห120ใบ12,000ตอนนี้นี่ผมมีเงิน12,000แล้วนะฮะคุณผู้ชม เชี่ยโคตรเจ๋งเลยผมเก็บไว้นี่ครับผมสำหรับคนที่อยากได้ก็มาเอาได้ผมเฮ้ย เงินอันนี้ก็หาง่ายผมคุณผู้ชม เพราะว่าขายเบียร์นี้ก็ถือว่าได้เงินเยอะพอสมควรเลยนะฮะ เฮ้ยโอ้โหสบาย safe zone เดี๋ยวไป safe zone ดีไหมฮะหรือว่าไปดูราคาโคเคนดีไหมเนี่ย มีโซนเกลือด้วยเดี๋ยว Cocaine dealer อยู่ไหนวะ Cocaine dealer gold ingot นี่ปะ salt dealer ซึ่งการเก็บเกลือนี้มันธรรมดามากๆคุณผู้ชมแม่ง เงินน่าจะได้น้อยผมนะฮะ Cocaine field salt field iron dealer safe zone salt process เดี๋ยว แล้วไอเนี้ย ไอ cocaine dealer อยู่ไหนวะ diamond process เอาไงดีวะผมอยากไปดูโคเคนนะว่าราคาโคเคนมันเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม Wheat process salt process Cocaine process อ๋อนี่คือ cocaine process นะผมไม่ใช่ cocaine dealer นะฮะ ซึ่ง cocaine dealer อยู่ไหนวะ drug dealer สงสัยเราต้องไปที่ drug dealer ผมนะเดี๋ยวผมขอไปดูราคาก่อนนะว่า drug dealer เนี่ยมันอันนี้เท่าไหร่บ้างนะฮะ หรือว่าเราไปเก็บโคเคนเลยดีวะ Cocaine field อยู่อีก900กว่าเมตรนะผมนะฮะ แล้ว drug dealer อีก700กว่าเมตรโอเคเราไปดู drug dealer ก่อนก็ได้ครับผมนะไปดูราคาว่าราคามันเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะซึ่งเดี๋ยว ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเหรอ ตอนนั้นจะขับวนนี้ได้ผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะขับวนเพื่อไปที่สวนโคเคนนะผมนะฮะซึ่งใน part นี้เนี่ยผมก็จะพาคุณผู้ชมไปหาเงินแบบแปลกๆเยอะแยะนะฮะ ซึ่งอย่างแรกและเบียร์นี้ได้เงินเยอะมากครับผมเบียร์1ขวดได้เงิน600 บาทฮะ เฮ้ยถือว่ามันใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมฮะ แล้วแสงมันทะแยงตามากๆคุณผู้ชม โอ้ my goodness โอเค ผมว่าการเล่นตอนกลางคืนเนี่ยนะครับมันก็ดูดีนะเพราะว่าคนมันค่อนข้างจะน้อยแล้วเราก็จะหาเงินได้สบายมากๆครับผมนะสำหรับผมจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ RealLife แห่งนี้ผมแนะนำฮะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเล่นตอนกลางคืนนะเพราะว่าคนค่อนข้างจะน้อยเลยนะฮะซึ่งตอนแบบว่าตอนกลางวันเด็กๆจะเล่นเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ยังไงมันจะทำอะไรลำบากอะไรเงี้ยนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าคุณอาจจะโดนฆ่าได้นะฮะโดนดักยิงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาเล่นตอนคืนเนี่ยคุณก็จะสบายนิดนึงนะฮะ ซึ่งโอเคเดี๋ยว ทำไม drug dealer รู้สึกว่ามันอยู่ไกลอะไรเยี่ยงนี้วะเนี่ย ผมว่าพอเริ่มมืดพอในเกมมันเริ่มมืดเนี่ยมันก็จะลำบากอะไรหลายๆอย่างครับผมมันจะลำบากแล้วนะฮะ แต่ว่าเราสามารถขับวนอย่างนี้ได้ผมโอเค ขับรอบเกาะอะไรเงี้ยนะเพราะว่า บางที่เนี่ยมันก็ต้องไม่ต้องข้ามน้ำอะไรเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วนนี้ก่อน drug dealer ผมอยู่ไหนวะอยู่นี่ปะ น่าจะอันนี้เลยเนาะ drug dealer ของเราฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะฮะ เอาแล้วคุณผู้ชมผมขับรถเลยมาแล้วฮะซึ่ง drug dealer อยู่ไหนวะเดี๋ยว แล้วจุดสีขาวมันค่อนข้างจะเยอะด้วยนะฮะ ต้องลงกด M ดูแล้ว แม่งอยู่ไหนเนี่ย drug dealer drug dealer ของเราอยู่ไหนวะ Iron Process อ้าว และบริเวณนี้นี่มันไม่มี drug dealer เลยเหรอครับ และที่ผมดูเมื่อกี้นี่มันคืออีหยังวะ เดี๋ยว Oh my god Oh my god โอ้ oil field เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ drug dealer เป็นสีเขียวนะฮะ ซึ่งอยู่นี่ อ๋อโอเค เป็นสีเขียวตรงไหนวะเฮ้ยมันเป็นสีเขียวเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นสีขาวโถ่ไอ้บ้าเอ้ย นะฮะโอเคซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ drug dealer เหมือนเดิมครับอีก400กว่าเมตรผมคงไม่ต้องตัดหรอกเนาะโอเคซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ก็มีคนเล่นอยู่ประมาณ6คนนะผมรวมถึงผมด้วยนะฮะถามว่าคนจะมาเล่นตอนคืนก็อย่างที่ผมบอกไปฮะ ตอนคืนมันสบายมันฟาร์มเงินง่ายเลยเนี่ยคุณเป็นเศรษฐีได้สบายๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับ drug dealer เยีย เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อ part ก่อนเราเพิ่งมาปะวะ drug dealer ก็ โคเคน1อันเท่ากับ200 บาท เฮ้ยผมว่าผมไปเก็บเบียร์ผมว่าคุ้มกว่าคุณผู้ชมเฮ้ย เบียร์ที่หาเงินง่ายมากโอเคคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมก็จะขอคุณผู้ชมไป ไหนต่อดีวะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ดูในแผนที่แป๊บนึงนะฮะเอาละคุณผู้ชมผมรู้แล้ว part นี้เนี่ยผมจะทำอาชีพอะไรดีผมเนี่ยใน part นี้ผมจะทำอาชีพค้าเบียร์ผมมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเดี๋ยวผมขอเข้า safe zone ก่อนนะเพราะว่าผมจะไปซื้อฮอยอีกหนึ่งลำมาผมเพราะว่าได้เงินมาโคตรเยอะฮะ เฮ้ยการค้าเบียร์นี่มันคุ้มว่ะคุณผู้ชมผมแนะนำเลยผมนะสำหรับอาชีพ ขายเบียร์ผมเนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับผมเนี่ยฮะ มันก็ถือว่ามันเป็นเหล้าเถื่อนป่ะวะ ช่างมันเถอะเนาะ ถ้าเกิดใช้คำว่าเหล้าเถื่อนน่าจะเท่กว่านะฮะคุณผู้ชม <laughs> แม่สุดยอดจริงๆเราแหนมได้อาชีพใหม่แล้วผมเนี่ยวันนี้ผมจะไม่ทำอาชีพอะไรเลยนะผมเนี่ย ไอ oil field เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันได้เยอะหรือเปล่านะครับผมแต่ว่า ไอ oil เนี่ยมันก็ จะอยู่ไกลผมนะเบียร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ด้วยผมแล้วก็ได้เงินค่อนข้างจะดีนะฮะ ผมขอลงแป๊บนึงนะเพราะว่าผมจะดูร้านนั้นนี้ให้ผมนะฮะ อะไรวะ ร้านขายฮอซึ่งไม่รู้ว่าในนี้เนี่ยจะมีหรือเปล่าผมนะฮะ bank dealer ซึ่ง bank dealer เนี่ยได้จากการปล้นนั่นเองนะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ มีร้านอะไรบ้างฮะ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเซฟหลักหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็อยู่ได้อะเอาตรงๆเนาะมันอยู่ได้อยู่ครับผมนะฮะ ซึ่งคิดว่ามันคงไม่ใช่เซฟหลักแน่ๆฮะคุณผู้ชมอย่างนี้ Diamond Mine ตรงนี้มีอะไรบ้างแป๊บนึงนะครับ อยู่นี่มีร้านอะไรก็ไม่รู้ ขอซูมดูแป๊บนึง ยิ่งซูมมันก็ยิ่งเล็กกว่าคุณผู้ชมฮะ Market Pound Shop เราตรงมาผมนะฮะป้ายเหลืองๆ Peach Field เอ้ยนี่ไงสวัสดีผมลิซ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นคนขายรถนะผมซึ่งโอ้โหรถราคาเป็นแสนเลยฮะ ถามว่าตอนนี้เรามีเงินเยอะไหมก็ มีพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรมากมายนะฮะ ถือว่ามีเงินอยู่นะเราไม่ได้เป็นคนจนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องมาซื้อฮอครับผม จะซื้อฮอไม่เอารถมอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่เอารถยนต์นะฮะ แลกเงิน แลกเงินฮะ มีแบงค์ร้อยโคตรเยอะเดี๋ยวนะเปลี่ยนเป็นแบงค์500ก่อนครับ เรามีแบงค์ร้อยเยอะเกินฮะ โชว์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  ประมาณนี้ผมแล้วก็แลกนี้เป็นแบงค์พันได้ แจ่มแจ้งแดงแจ่มากๆครับผมนะฮะสุดยอด นะมีแบงค์200อีก แบงค์200นี่มันเอาไปแลกอะไรไม่ได้ใช่ไหม รู้ได้ปะ อ๋อแลกได้ผมนะฮะตรงนี้ เยี่ยมไปเลยฮะ อันนี้เป็นเหมือนการแลกคืนอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็มาแลกเป็นแบงค์พันครับไอ้แบงค์500ไอ้บ้า500ชึบชึบ โอเคแล้วก็แลกเป็นนี้ครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเคซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปดูฮอกันนะผมว่าฮอเราเนี่ยจะมีพอหรือเปล่านะ อันนี้ขายรถสปอร์ตนะ เฮ้ยไม่มีฮออ่ะอย่าบอกนะฮอผมต้องซื้อที่เลเบลอ่ะ งานงอกแล้วคุณผู้ชม แก๊งไฮองไฮเอาบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แล้วอันนี้ร้านอะไรวะเนี่ย ร้านขายอาหารแล้วครับ ทีนี้มันจะมีพวกร้านขายฮอปะวะ Fishing Field Diamond Dealer Rebel Outpost 1,800 กว่าเมตรฮะ ซึ่งไปดีปะวะ ตรงนี้มีตรงไหนใกล้สุดดีกว่าคุณผู้ชมแป๊บนึงนะฮะ Bank Dealer Rebel Outpost 3อยู่1,000 กว่าเมตรอะคุณผู้ชม มี Rebel ตรงไหนปะวะ Rebel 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 ผมว่า Rebel 2นี่ใกล้สุดแล้วผมนะฮะ เอ้ย Rebel 1นี่ว่าใกล้สุดแล้วโห900 กว่าเมตรเองอะโอ้โหเราไม่เห็นได้ไงวะ จัดเลยผมขับลัมโบกินี่ไปเลยฮะ ลัมโบกินี่ลูกรักของเราโอเคซึ่งใน Rebel Outpost เนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าหรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ ขับมานี่ครับ เลเบลอยู่ไหนวะ เนี่ยนี่สีแดงครับผมจำไว้เนี่ยซิ่งออกมาเลยอ๋ออย่างกับเบนเลสซิ่งนี่ริวเลสซิ่งผมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ค้ายานะจ๊ะจุ๊บๆโอเคฮะ Please take care by self by yourself you are out safe zone โอเคผมไม่กลัวแล้วฮะ ผมระดับเทพแล้วบอกตรงโอเคซึ่งเดี๋ยวจะเก็บเงินจากการแบบว่า ไอ้นี่ไปเรื่อยๆครับผมเลยฮะอะไรวะ จากการขายบงขายเบียร์อะไรอย่างงี้นะคุณผู้ชม อันนั้นเลเวลใช่ไหม ไม่มีครับผมนะขอบคุณมากครับผมนะฮะ แต่ว่าเราคงไม่ได้ตอบเขานะครับขี้เกียจตอบ <laughs> โอเคถือว่าตอบในคลิปแทนแล้วกันนะก็มาดูในคลิปได้เนาะอีอี อีอีจ้าโอเค อีก200กว่าเมตรเท่านั้นเองนะฮะ อ๋อน อ๋อนอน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 โอเคผมหวังว่าในเลเบลเนี่ยจะมีอันนี้ขายให้เรานะครับมีอะไรวะ มีฮอขายให้เรานะ ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่านะครับเราต้องมาดูก่อน เลเบลเฮลิสโตนี่ไงมีด้วยจริงด้วยมีจริงด้วยผมเนี่ยฮะ ซึ่งเดี๋ยว ตรงนี้มีที่แลกเงินปะวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ ผมขอที่แลกเงินก่อนนะเพราะว่า ผมต้องการซื้อฮอสัก2ลำเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเราพลาดอะไรเงี้ยเราจะได้ อะไรวะใช้ฮออีกลำหนึ่งได้นะฮะ เอาไว้เผื่อจำเป็นซึ่งถ้าเกิดไม่มีเนี่ยผมต้องใช้ฮอแรกก่อนไอ้ฮอคันฮอลำเดียวก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ กันแป๊บหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อลำเดียวก่อนก็ได้นะฮะโอเค ลำเดียวก็ได้เว้ยไม่ง้อหรอกนะจุ๊บๆซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อไหนดีวะเนี่ย แล้วอันไหนมันดีบ้างวะ เจ็ด เอาอันนี้แล้วกันKA 60นะฮะ ซึ่งมาลองวางเลยครับ โอ้ยลำเบลเลอร์เลยคุณผู้ชม มีอะไรขายอีกบ้าง มีเปิดนี้ผมซึ่งเราเคยซื้อมาแล้วนะฮะ ราคาแม่งโคตรแพงโอเคเดี๋ยว เอามันเป็นไรอ่ะ ทำไมควันขึ้นอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำไมควันขึ้นอย่างนี้ เพิ่มเลือดได้ปะ ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวก่อน เราต้องดูว่าผมว่าเราจะไปไหนเนี่ย มันจะพังอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยว เรามีที่ซ่อมปะวะ ไม่มีด้วย ช่างแม่งตามเวรตามกรรมแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ ผมขอไปที่เบียร์ก่อนแป๊บนึงเบียร์ฟิล ซึ่งเบียร์ไหนวะเนี่ยเบียร์ Going God Dealer Go เดี๋ยว Go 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 ได้เงินดีปะวะ Go การหาเพชรหาทองมันธรรมดา มันธรรมดาไปคุณผู้ชมฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ Going God Field ของเราครับ Copper Dealer แล้วเบียร์ผมอยู่ไหนวะเนี่ยเบียร์ผมขอหาเบียร์ก่อนนะคุณผู้ชมครับ เบียร์ของ เราเดี๋ยวนะ part นี้เราจะเป็นอาชีพคนขายเบียร์นะฮะ นี่ปะวะพีฟิล เดี๋ยวนี่ นี่เบียร์นี่ผมโอเคไปเลยฮะ โอเคไป let's do it man ซึ่งการลงเนี่ยเราต้องลงดีๆผมเพราะว่าเราอาจจะระเบิดได้ผมนะสำหรับฮอเราเนี่ยนะครับ พอระเบิดแล้วเนี่ยเราก็จะเสียเงิน 30,000 ไปฟรีๆเลยนะฮะ เราต้องใช้คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะเย่ บินไปเรื่อยๆผมเนี่ยเดี๋ยวรอเราใกล้ถึงก่อนเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะบอกคุณผู้ชมเราต้องไปที่ beer field นะฮะ อีก 1,900 เมตรโอ้โหโคตรไกลอ่ะคุณผู้ชม แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วคุณผู้ชมครับอีก500กว่าเมตรเท่านั้นเองครับผมนะฮะก็จะถึงที่หมายของเราแล้วเยี่ยมโอเคซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะลงจอดเลยฮะ ตอนนี้มันกดลงอยู่ครับผมนะฮะ กำลังดิ่งลงแล้วดิ่งลงแล้วพวกโอเคซึ่งเดี๋ยวนะ เฮ้ยชิบหายชิบหายเดี๋ยวกันลงดี ลง ระเบิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวฮอผมนี่มันระเบิดโคตรบ่อยเลยฮะ ทำไมซื้อมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยว เราเสียเงินไป 30,000 ฟรีๆแล้วฮะ มันเป็นไรผมนะฮะเราขับรถอย่างเดียวก็ได้โอเคทีนี้เนี่ยผมจะเก็บให้ครบเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ไม่เอาแล้ว อันนี้ไว้จับปงแล้วแต่ผมไม่เอาแล้วนะฮะทิ้งแม่งเลยขยับมาเก็บก็เก็บดูพิกัดเอาเองนะฮะ <laughs> มา beer field ก็ได้เดี๋ยวผมจะฟาร์ม beer field ยาวๆแล้วผมเนี่ยสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ จะดูกันดีกว่าว่าผมจะมีเงินสักกี่หมื่นกันภายในวันนี้นะฮะภายในคลิปนี้ดิโอเค เลยแล้วมา ได้เวลาแล้วซึ่งเบียร์นี่ก็เป็นอาชีพที่เก็บง่ายไม่ยากครับผมนะฮะ บายเอเชียบาบออะไรไม่รู้ มาเก็บง่ายๆสบายๆฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะฮะเฮ้ยจุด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 โอเคนะสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ผมนะผมก็แนะนำอาชีพการเก็บเบียร์นี้ผมนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถมาเก็บกันได้เนาะเงินมันก็หาง่ายๆสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแต่ว่า ของมันก็ไปค่อนข้างง่ายเหมือนกันนะ <laughs> อย่างฮอผมเมื่อกี้นี่เพิ่งซื้อมามันหมาดพังซะแล้วนี่มันฮอจีนแดงมาเนี่ยนะครับฮอจีนแดงรู้สึกว่าน่าจะทนกว่านะครับ โอ้ค่อยกระจอกงอยโอเคแต่ว่าเรามีรถอยู่ก็ถือว่าโชคดีนิดนึงนะฮะ ซึ่งเบียร์นี่แม่งก็นะ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าคุณต้องไล่ทุบอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมนะฮะถามว่าคุณไปขุดฟงขุดฟาร์มเงี้ยคุณเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยอยู่แล้วผมนะฮะ ไม่ใช่ขุดฟาร์มดิไปขุดพงขุดเพชรอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าคุณต้องใช้ที่ขุดไปแล้วขุดทีละอันทีละอันอะไรเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้คุณก็ใช้แค่มือเปล่าๆทุบนะฮะ ใช้นี้ได้ปะ มันจะได้ของดีขึ้นไหม ไม่น่าเกี่ยวนะฮะ17 อัน แล้วก็ใช้อันนี้ครับช่วยปะ เฮ้ยไวขึ้นว่ะไวขึ้นอันนี้ไวขึ้นนะฮะ เฮ้ยไวขึ้นคุณผู้ชม ง้อไวขึ้นไวขึ้นโอ้สุดยอด ได้เยอะกว่าเดิมด้วยรู้สึกนะครับ ใช่ป่าวะ เฮ้ยอันนี้ได้เยอะกว่าเดิมครับคุณผู้ชมสุดยอด เฮ้ยโอ้โหใช้ขวานได้ก็ไม่บอกโถ่เอ้ยถ้ารู้อย่างงี้ใช้ตั้งนานแล้วนะฮะ เยี่ยม แล้วรู้สึกว่า1ครั้งเนี่ยได้2อันเลยนะฮะ เราจะทำเยอะๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะฮะ ถ้าเกิดแอดมินเทสดูคลิปนี้อยู่ผมเนี่ยคุณผู้ไอแอดมินอย่าเพิ่งโมโหผมนะแบบว่าโอ้โหไอริวแทนที่มึงจะถ่ายทั่วๆทั่วๆอาชีพอะไรเงี้ยพาไปหาเงินหลายๆอาชีพครับผม คือมันอาชีพที่มันหาเงินง่ายมากๆครับผมนะแอดมินเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะผมจะพาไปดูหลายๆที่เลยนะแต่ว่าขอเก็บเงินจากการขายเบียร์ก่อนนะแม่งได้เงินดีมากๆแอดมินนะผมเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งโกรธผมนะแอดมินนะขอร้องขอโทษนะ please โอเคนะหาเบียร์นี่เราเป็นคนเก็บเบียร์นี่แม่งเงินโคตรดีให้บอกเลยนะฮะสุดยอด โอเคผมก็ได้เบียร์มาทั้งหมดประมาณ เกือบ3ลังครับผมนะแค่นี้ก็พอแล้วโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยฮะ ไปกันเลยพวกโอเคด้านหน้าเราเนี่ยก็จะเป็น เบียร์ process ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไป process เบียร์แป๊บนึงนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่ process เลยครับ ถึงแล้วผมเนี่ยเบียร์ process ของเราโอเคซึ่งสถานที่ขายเบียร์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆผมเนี่ยสำหรับคนที่สนใจครับผมเนี่ยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้ผมแล้วก็สำหรับคนที่เนี่ยนะฮะก็อยากให้ผมไปดูตรงนู้นเนี่ยผมแล fishing field เป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ผมนะหรือว่าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อยู่ครับผมแล้วก็จะแนะนำให้ผมไปทำงานที่ไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้ผมว่าที่นี่หาเงินได้ง่ายอะไรอย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะจ๊ะจุ๊บๆโอเคซึ่งเดี๋ยวผมขอแลกของแป๊บนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวรู้เลยซึ่งมันเหลือเศษ1อันอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เบียร์มาทั้งหมด1ลังกับอีก3อันนะฮะโอเคเดี๋ยว เราจะไปที่ beer dealer ต่อเลยครับขับไปเลยพวกโอเคไปกันเลยฮะ อีก700กว่าเมตรเท่านั้นเองครับผมเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ สถานที่ต่อไปเนี่ยเราคงไม่มีไปไหนแล้วผมนะฮะก็เดี๋ยวไว้ดู part หน้าแล้วกันว่าผมเนี่ยจะมาทำอาชีพอะไรให้ผมใน part นี้ก็เป็นคนขายเบียร์ไปแล้วกันเนาะโอเคซึ่งเบียร์เนี่ยก็ราคาไม่ธรรมดาเลยนะเว้ยแน่รวยกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แม่งขายได้ดีกว่า drug dealer พวกโคเคนแล้วก็พวก weed อีกนะฮะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆเป็นเบียร์ที่โคตรพ่อโคตรแม่แพงนะฮะ โอเคสุดยอดโอเคฮะ ถึงที่ beer dealer แล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเองครับผมนะครับ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยโอเคผมเนี่ยมาขายกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะฮะ จุบๆอ๋อเบรกเอียดโอเคทุบรถแล้วออกครับ เก็บมา ตอนนี้ผมเอาของมาขายแล้วผมมาขายทีนี้แบบมาแบบจัดเต็มอ้าว ตรงนี้มี2อันโอเคจะช่างแม่งเหอะนะโอเคครับผมเนี่ยแรกเลยครับ สบายตัวแล้วทีนี้ สบายตูดแล้วจ้าสบายตูด บอกเลยว่าสบายตูดนะฮะ ชุบ เอาชุบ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  ชิบแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มันจะพอไหมเนี่ย แนะนำจะกินเมาแน่ๆ Bottle of rum คืออย่าง เอานี่ทิ้งก็ได้ไหม ชุบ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  ชึบ มาครบแล้วฮะครบแล้วอย่าเลิกนะจ๊ะจุ๊บ5 6ปึ๊บ อันนี้ทิ้งไหนดีวะเนี่ย ทิ้งถังน้ำมันแล้วกันไอ้บ้า เรียบร้อยครับผมนี่ฮะ มีตรงนี้อีกโถ่เอ้ย เอาไงดีวะทิ้งเนื้อหมูบ้าๆแล้วกันฮะ ตอนนี้เงินผมนี่แน่นแน่นแบบว่าเต็มตัวเลยนะคุณผู้ชม สุดยอด มีกี่ใบวะเนี่ย6464โอ้โห12,000ครับผมนะฮะ12,800นะจ๊ะ อันนี้คือ12,800นะ แล้วก็ อันนี้ เงินเยอะอะ หลายหมื่นแล้วคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับไป safe zone ดีไหมครับ safe zone อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะฮะ ซึ่งตัวเราเองอยู่ไหนวะ follow เราอยู่นี่ safe zone อยู่นี่ผมนะฮะเดี๋ยวผมขอไปแลกเงินก่อนก็ได้นะฮะ แป๊บนึง ขอไปแลกเงินแป๊บนะฮะไปแลกเป็นแบงค์หมื่นเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวจะไปคลิปกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่ safe zone แล้วกันนะฮะ อีก500กว่าเมตรเท่านั้นเองโอเค ไปกันเลยครับ ถึงแล้วผมเนี่ยไม่รู้ว่ามีที่แลกเงินหรือเปล่านะฮะเนี่ย แม่งดูเป็น safe zone ที่โคตรเงียบนะฮะคุณผู้ชม จะมีที่แลกเงินให้ผมปะวะ เดี๋ยวผมขอลองเดินหาก่อนนะฮะ ซึ่งแม่งเงียบมาก โอ้โหเงียบจัดเลยอะไม่มี NPC สักตัว fuck ตอนนี้ผมกลับมาที่เมืองเริ่มต้นแล้วนะครับผมเนี่ยถามว่าผมกลับมายังไงผมกลับมาแบบ อ้าว เชี่ย เชี่ย เงินหายเป็นหมื่นเลยเหรอ โอ้โหจบแล้วโอเคผมก็สำหรับ part นี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัสโจโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ